ก็อย่างที่คุณตั้มบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางท่านโฆษกกองทัพอากาศก็มีการออกมาให้ข่าวชี้แจงถึงกรณีการส่ง F-16 ขึ้นไปบินสกัดกั้นว่ายังไงบ้าง
อ่ะถูกต้องโดยทางพลพลอากาศโทประภาสสอนใจดีนะโฆษกกองทัพอากาศเองเนี่ยท่านก็เปิดเผยนะครับว่าเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยหน่วยควบคุมและแจ้งเตือนทางอากาศเนี่ยได้มีการตรวจพบอากาศยานไม่ทราบฝ่ายซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินโจมตีแบบ แปด เค บินเข้าใกล้เขตแดน
เคแปด หรือเปล่า
อ่ะ เค แปด ขออภัย
ค่ะ
เค แปด นะฮะ บินเข้าใกล้เขตแดนไทยนะบริเวณตรงข้ามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จากสถานการณ์ดังกล่าวกองทัพอากาศได้สั่งการให้เครื่องบินขับไล่แบบ F-16 จำนวนสองลำจากกองบินสี่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยขึ้นบินเพื่อพิสูจน์ฝ่ายสกัดกั้นอากาศยานไม่ทราบฝ่ายแล้วก็มีการแสดงท่าทีในการเชิงป้องปรามนะป้องปรามและหลังจากนั้นได้ปฏิบัติการบินลาดตระเวนรบทางอากาศในบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผลการปฏิบัติก็คือไม่พบการล้ำอธิปไตยหรือท่าทีคุกคามจากอากาศยานดังกล่าวแต่อย่างใด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทางกองทัพอากาศเองเนี่ยก็ยืนยันความพร้อมในการค้นหาอากาศยานไม่ทราบฝ่ายและดำเนินมาตรการบินสกัดกั้นตามขั้นตอนอย่างมืออาชีพซึ่งภารกิจสำคัญของกองทัพอากาศนะครับก็คือ ป้องกันปกป้องน่านฟ้าไทยให้ปลอดภัยและดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศตามหลักกฎหมายและพันธกรณีระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง
อืม
อืมนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเป็นเรื่องของการชี้แจง
ใช่ถูกต้องนะ